เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมยูทูบเบอร์หน้าใหม่ Lenpai Gamer และวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม The Coma 2 Vicious Sisters กันนะครับผมเกมนี้ก็ต่อจากภาคแรกเลยหลังจากล่าสุดนั้นยองโฮนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้เข้าโรงพยาบาลตัวเอกตัวนี้น่าจะเป็นมินอามั้งถ้าจำไม่ผิดโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยว spoil เยอะ เอ้ยมีแอนิเมชันด้วยเว้ย
영호야, 같이 가!
เราเดี๋ยวสิยองโฮ
영호야,
ตื่นขึ้นมาเถอะนะ
제발 일어 나.
ยองโฮฉันขอร้องละ
3주 전
เพื่อนสนิทของฉันตกอยู่ในสภาวะโคม่ามานานกว่า 3 สัปดาห์โดยไม่มีสาเหตุ
영호는 정신을 잃고 지금 까지 깨어나지 못했 다.
เขาไม่มีท่าทีว่าจะอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน
그리고 그 때부터
หลังจากเหตุการณ์นั้นฉันก็ฝันร้ายถึงเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
영호 가 자꾸 만 꿈에 나오며 날 괴롭게 한다. 분명 내 앞에 서 있는 데
ฉันว่าเขาอยู่เพียงลำพังและไปไหนไม่ได้
결국 꿈일 뿐인 걸.
ฉันรู้ว่ามันเป็นแค่ความฝันนะ
세상엔 꼭
บางสิ่งบางอย่างถูกกำหนดมาให้พลัดพรากจากกันไม่ได้
함께 해 야만 하 는 것 들이 있어. 하지만
แต่ตอนนี้นายอยู่ที่ไหนกัน
넌 어디 로 가버린 거 니?
ยองโฮ แต่นี่มัน
영호는 정신을 잃은 와중에도
ตอนที่พวกเขาเจอนายนายกับจี้ห้อยคออันนี้ไว้แน่นมาก
이 걸 꼭 쥐 고 있 었 어. 박수미.
พักซูมีเธอเป็นใครกันนะ
도대 체 누 구지? 왠지 어디서
แล้วทำไมฉันถึงได้รู้สึกเหมือนกับว่าพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อน
본 것 만 같 아.
The Coma 2 Vicious Sisters ให้เสียงภาษาไทยโดย Lenpai ว้าว 20:50 โรงเรียนมัธยมปลายเซฮาวาอาวาเราอยู่โรงเรียน น่าเบื่อชะมัดในที่สุดก็หมดค่าสักที มีข้อความจาก ดาฮยอนเหรอ รหัสแดงถ้าเธอเล่นกับอาจารย์ลอสไวเลอร์เสร็จแล้วมาเจอฉันที่ห้องน้ำนะมีเรื่องสำคัญล่ะ ทำจากกับว่าฉันอยากเรียนคาบข่าวมากงั้นแหละ สงสัยจังว่ามีเรื่องอะไรกันแน่นะ กดปุ่มคุมซ้ายขวาโอเคเดินเดิน คลิปเพื่อวิ่ง กดปุ่มการทำ กด E อ๋อตรวจสอบตำแหน่งของคุณด้วยแผนผังโอเค กด M ดูแมปได้ สัญลักษณ์รูปใบหน้าของมีนาแสดงถึงตำแหน่งปัจจุบันของคุณ อ๋อสิ่งที่คุณพบจะปรากฏบนแผนที่ ไอ้รูปอะไรเอ่ยแสดงถึงสถานที่ที่น่าสนใจรูปตกใจคือแสดงถึงสถานที่ที่คุณต้องไป ก็เหมือนกับว่าอันนี้เป็น quest เสริมอันนี้เป็น quest หลัก ประมาณนั้นไหม เราต้องไปห้องน้ำ โอเค โอ้ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมอาจารย์ล็อกไวเลอร์ถึงได้ชอบเธอนักนะชีวิตเธอคงสบายก็น่าดูเลยนะอะไรของหล่อนนะฮะ ทางเดียวที่จะทำให้ฉันมีกำลังใจในการเรียนก็คือการไปเที่ยวให้สุดแล้วหยุดที่สอบวันนี้ก็เหมือนกันไม่เที่ยงคืนเราไม่กลับ โอ้โห เนี่ยว่าไงคืนนี้มีจันทรุปราคาเต็มดวงละครั้งสุดท้ายที่คนเกาหลีได้เห็นพระจันทร์สีเลือดแบบนี้คือคืนปี 1954 นู่นเลยนะอ๋องั้นเหรอไม่บอกไม่รู้นั่นเนี่ยตารางเรียนเสริมภาคค่ำ 5:50 ถึง 1 ทุ่มรับประทานอาหารเย็น 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่ม 50วิชาประวัติศาสตร์เกาหลีอาจารย์โกเซจอง 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 50วิชาคณิตศาสตร์อาจารย์มาจินกู 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม 50วิชาภาษาอังกฤษอาจารย์ซงจีฮยอนเรียนดึกกันน่า โอเคเราไปกันเถอะ เอานี่ไอ้คนหนึ่งว่าไงบางครั้งฉันก็แอบเข้าไปในตู้ล็อกเกอร์ของห้องเรียนเพื่อจะแอบนอนอะไรก็คนมันง่วงนี่นะนอนในล็อกเกอร์ได้ด้วยเหรอวะ ไปเราไปกันเถอะ คนนี้นี่โบกมือมีอะไรไหม เฮ้มีนาฉันขอยืมเลคเชอร์วิชาอังกฤษของเธอหน่อยได้ไหมฉันอยากรู้ว่าพวกอัจฉริยะเขาจดโน้ตกันยังไงน่ะหัวเราะคิกๆไม่ให้ยืมว่อ อะไรอะเริ่มตั้งแต่ภาคเรียนฤดูร้อนนี้ห้องเรียนห้อง 3F จะถูกย้ายไปอยู่ห้องทางฝั่งขวาของบันไดกลาง และชั้นเรียนจะถูกเปลี่ยนชื่อ 3F เป็น 36 เพื่อแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานการศึกษาที่ยอดเยี่ยมของโรงเรียนเซฮาวาคำว่า F ไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของเราโดยทางเราจะใช้ห้องเรียนเดิมในการจัดการเรียนการสอนภาคค่ำสำหรับเด็กม.4 ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปผู้อำนวยการลี ถ้าควรจะไปเจอดาฮยอนที่ห้องน้ำหญิงก่อนที่วิชาต่อไปจะเริ่มนะโอเคแค่มาเช็คเฉยๆนะขอโทษที แล้วคนนี้ว่าไง เอ๊ะทำไมเธอถึงมองมาที่ฉันล่ะ อ้าวมองไม่ได้เหรอวะ คนนี้ว่าไง ที่ฉันจะได้ใช้เวลาช่วงซัมเมอร์อาบแดดอยู่ที่ปูซานตอนนี้ฉันคงได้แต่นั่งอาบน้ำอยู่ที่นี่แทนอาบน้ำตา นี่คือช่องกระเป๋า โอเคก็เอาไว้ใส่ของแหละไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเหมือนจะล็อกไว้2ช่องนะ แล้วเนี่ยอันนี้เป็นของลับจี้ห้อยคอปริศนายองโฮผู้เป็นเพื่อนสมัยเด็กของคุณกำจี้ห้อยคอนี้ไว้แน่นตอนที่เขาตกอยู่ในภาวะโคม่า อ๋อจี้นี่ตอนภาคแรก ภาพที่ยับยุยี่ ใช้จี้ห้อยคอปริศนามีรูปภาพของผู้หญิงคนนี้อยู่ด้านหลังของรูปภาพเขียนว่าแด่พี่ชายที่ฉันรักที่สุดพักซูมี รูปนี้ก็จากภาคแรกเหมือนกัน เอ็นนี่คือโน้ตโอเคไม่มีอะไรมากปะห้องน้ำหญิงใช่ไหม แล้วอันนี้เขาคุยอะไรกัน มีนาที่เธอยังโดนพ่อหนุ่มนักเบสบอลคนนั้นตามจีบอยู่เหรอ เธอนี่มันโชคดีจริงๆ โชคดีตรงไหนวะไอ้นั่นน่ะนะเข้าห้องน้ำชายได้ไหม ไม่ได้สิผู้หญิงจะเข้าห้องน้ำชายไม่ได้นะ รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> โอเคโอเค
ปังมีนา
พักมีนานั่นเธอใช่ไหมออกมาได้แล้ว เฮ้ฉันกำลังใช้สมาธิอยู่นะ อุ๊ยขอโทษค่ะ <laughs> นี่เพื่อนเราใช่ไหม
안녕.
ไง ให้ตายสิฉันละอายชะมัดเลย ก็อย่างที่เขาว่าไงอดทนให้เป็นใจเย็นให้พอรอคอยให้ได้ ฉันปลงแล้วล่ะและเธอเป็นไงบ้าง ก็เหมือนเดิมน่ะอ้อชางโฮเผลอหลับแล้วก็นอนในกลในคาบด้วยนะ อาจารย์ล็อกไวเลอร์โมโหมากฉันนึกว่าเขาจะเส้นเลือดในสมองแตกตายตรงนั้นแล้วซะอีก ว่าแต่มีเรื่องสำคัญอะไรนะฉันอยากรู้ อ๋อใช่คือแบบว่าระหว่างทางที่ฉันกำลังจะไปเข้าเรียนฉันยังไปเจอมายองกิวเข้าน่ะ ฉันชักไม่อยากจะฟังแล้วสิ เป็นฉันก็ไม่อยากฟังเหมือนกันฉันว่าฉันควรจะเลิกเดินผ่านทางนั้นสักที ฉันแบบ ชอบเดินไปเจอพวกสกอยจากห้อง25ทุกทีโคตรน่ารำคาญเลยอ่ะ เข้าประเด็นเลยได้ไหมฉันไม่ได้ล็อกว่างตลอดนะ โอเคโอเคอย่าเพิ่งหัวใจวายไปก่อนละคือมายองกิวเขานั่นแบบเอาไอ้นี่มาให้ฉันแล้วก็ขอให้ฉันเอามันมาให้เธอ คุณได้รับจดหมายจากมายองกิว มันเขียนว่าไงน่ะ ไงที่รักพวกเราก็ผ่านอะไรมาอย่างหลายอย่างมาด้วยกันมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะเลิกปากไม่ตรงกับใจแล้วเอาใจมาตรงกัน เลือกเลยตกลงปฏิเสธ ด้วยรักมยองกิว คุณพระช่วย โรดเสี่ยวทำฉันขนลุกขนพองไปหมด อย่างกับเด็กป.4 หัดเขียนจดหมายรักเลย ก็ปกตินี่คนไม่ได้รู้จักมยองกิวเพราะสติปัญญาอันเฉียบแหลมของเขาสักหน่อยนะ แล้วเธอจะเอายังไงต่อ ฉันก็คงจะขยิวขยะ ฉันก็คงจะขยำไอ้นี่แล้วก็ปาใส่หัวเขา เขาชอบเบสบอลมากนี่บางทีเขาอาจจะหวดไอ้จดหมายนี่ไปไกลๆจากฉันก็ได้ จริงๆที่เขาพูดมันก็ฟังดูเข้าท่านะ เธอหมายความว่าไงอ่ะ เธอไม่ได้คิดว่ามันถึงเวลาแล้วเหรอที่เธอจะแบบหยุดให้ความหวังเขาน่ะ ฉันไม่ได้ให้ความหวังเขานะฉันแค่ไม่อยากทำร้ายจิตใจเขาเท่านั้นเองเธอก็รู้นี่ เธอบ่นเรื่องเขามาเป็นปีแล้วนะเลิกทำตัวโลเลสักทีเถอะ ทำตัวกล้าๆหน่อยแล้วก็ปฏิเสธเขาไปได้แล้ว มีช้อยด้วยเหรอวะ แค่พูดมันก็ง่ายสิ อย่าห่วงไปเลยนะ อย่าห่วงไปเลยนะ โลเลเหรอเธอคิดกับเรื่องนี้ยังไงก็บอกฉันมาตรงๆเลยดีกว่า ฉันก็มีอยู่แค่สองอย่างคือเธอชอบเขากับเธอไม่ได้ชอบเขามันยากตรงไหน ฉันเริ่มจะคิดแล้วนะว่าเธอแค่ชอบเวลาที่มีคนมาสนใจตัวเองน่ะ บ้าสิก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาเอง เธอจะเอายังไงก็รีบๆตัดสินใจแล้วกันฉันจะได้หลุดพ้นจากการโดนหมอนั่นตามรังควานสักที เอาไว้ค่อยคุยกันเรื่องนี้ทีหลังแล้วกันนะฉันขอไปเรียนวิชาของอาจารย์ทรงก่อน โอ้แย่แล้ว มีอะไรเหรอ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยน่ะแถมยังลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่ห้องเรียนอีกต่างหากเธอช่วยไปซื้อขนมโอฮาน่าที่โรงอาหารให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันจะขอบคุณเธอมากๆเลย แล้วเดี๋ยวฉันจะตามไป <laughs> โอเคโอเคเธอรีบตามมาแล้วกันนะ โอเคคุณมีเงินเพียงพอที่จะซื้อของหรือเปล่าตรวจดูที่ช่องเก็บของ มอยใช้เราไปซื้อขนม เจอกันที่โรงอาหารนะ แหมเราไม่ไปด้วยกันหรอวะให้ตายเหอะคุยกันตั้งนานเนี่ย ในห้องน้ำนี่มีคนอยู่นะถ้าจะไม่ผิดเนี่ย เธอบอกว่ามันยองกิวเขียนจดหมายให้เธอเหรอแต่ตอบปฏิเสธไปก็โง่แล้วแฮมโทษทีฉันคงต้องขอตัวทำธุระต่อว่าแต่มันยองกิวมันน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอว่าคนผู้หญิงชอบเนี่ยฮะ ไม่ ยา เราต้องไปโรงอาหารโรงอาหารอยู่ชั้น3ไปลงไป นี่คุยอะไรกัน นายจะเดินตามฉันมาทำไมเนี่ยนายกำลังให้ฉันขนลุกนะ โถไม่เอาน่าให้โอกาสฉันสักหน่อยเถอะ อินจีเธอก็รู้ว่าฉันอะไม่เหมือนผู้ชายคนอื่น บอกว่าไม่ก็ไม่ไง อันนี้ก็ตามยอแยจังเลยฉันคงจะอยู่ห่างจากพวกรุ่นพี่เอาไว้นะไม่งั้นได้มีปัญหาแน่ รุ่นพี่พวกนั้นนะโอเคคนนี้ขวางอยู่ไม่ให้ไปโอเค แล้ววันนี้ห้องเข้าได้ไหมเอาไม่ได้อีกโอเคโอเคโรงอาหารก็โรงอาหาร แต่ภาพมันสวยขึ้นนะเนี่ยเห็นไปเล่นไป สวยขึ้นกว่าภาคหนึ่งเยอะเลย อะไรอ่ะ อ๋อซื้อของ ก็ไม่มีอะไรก็ตามสูตรปิดไป คนนี้คุยอะไรกันนี่เธอรู้หรือเปล่าว่าทำไมตาแก่มาถึงได้มีฉายาว่าล็อกไวเลอร์น่ะรู้สึกว่าเขาจะได้ฉายานี้มาตั้งแต่พวกเรายังไม่ได้เข้าโรงเรียนซะอีกนะก็อย่างว่าแหละสันดอนขุดง่ายสันดานขุดยาก อะไรวะน่ะ
예?
ตู้ขายอัตโนมัติตู้ใหม่ของโรงเรียนมีของขายเยอะแยะเลยล่ะฉันชอบขนมโอฮาน่ามากๆเลยถ้าเคยอ่านมาว่าเมล็ดโกโก้ที่พวกเขาใช้ทำช็อกโกแลตเป็นเมล็ดโกโก้ที่มาจากเกาะเบอร์เนียวกับเกาะฮาวายน่ะโอ้โห เอามาจากเกาะเลยเหรอวะก็แพงไป ถ้าไม่มีกาแฟยี่ห้อเดวิสเปรสโซ่ฉันคงจะหลับทุกคาบแน่ของเขาดีจริงๆเห็นด้วยเลยไอของเนี่ยแหละที่ทำให้ผมรอดจาก อาจารย์ทรงภาคที่แล้ว ลูกเรียนหลายๆคนคงเลือกพกสเปรย์พริกไทยติดตัวเอาไว้ฉันใช้ป้องกันพวกโรคจิตได้จะเป็นอย่างดีเลยล่ะ เอ้ยกูก็อยากได้เหมือนกัน โอเคเราต้องซื้อขนมให้ ขนมโอฮาน่าตู้นี้ ใช่ไหม นี่ โอเคซื้อแล้วเรียบร้อยเอ้ยแล้วเราต้องซื้อให้ตัวเองไหมเผื่อเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อะไรอะ ว่าไง
야야,
นายอน
오 있어.
รีบตัดสินใจเร็วมายองกิวกำลังเดินมาทางนี้ อะไรนะฉันยังไม่พร้อมเลยเธอช่วยอยู่คุยกับเขาเลยไปก่อนเถอะนะ ที่เธอแล้วฉันเล่นหรือใช่ไหมเนี่ย เอ้า มายองกิว
おい。
โย่อย่าขี้เลือน โอ้โหโคตรแรง อะไรของแกวะมายองกิวอย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะ อะไรกันฉันก็แค่หยอกเธอเล่นเองรุ่นพี่ผู้หญิงห้อง25บอกฉันว่านั่นเป็นฉายาใหม่ของเธอนี่ <laughs> ฮ่าฮ่า งั้นนายก็ไม่ควรจะไปฟังคำพูดของยายบ้านั่นนะแล้วนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากฉันก็แค่มาหาอะไรกินน่ะจะว่าไปเธอเห็นมีนาบ้างไหมนะ มีนาเหรอไม่นะคือฉัน ยังไม่เห็นเธอเลย แต่เธอให้จดหมายของฉันไปแล้วใช่ไหมแล้วมีนาว่ายังไงบ้างล่ะ เหมือนเธอกำลังจะรีบอยู่น่ะเพราะงั้นฉันก็เลยคิดว่าเธอคงแบบยังไม่ได้อ่านจดหมายนั่นหรอก โอ้ งั้นก็ช่วยบอกเธอเฮ้ย อะไร เฮ้ยนี่มันเพื่อนเราดีหว่า เซโฮปะน่ะ โย่ แกหัวหูหรือไงไอ้เซห่วยขยับก้นเน่าๆของแกมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ถ้าจำไม่ผิดไอ้นี่มัน มีนาเหรอ แกมองบ้าอะไรอยู่วะฉันไม่มีเวลาทั้งวันนะไอ้เบ๊ ไงมายองกิว นายไปซื้อขนมปังหน้าพิซซ่ามาให้ฉันแล้วใช่ไหมนายก็รู้ว่าฉันเล่นเบสบอลได้ไม่ดีตอนที่ท้องยังว่างนะ ให้ตายสิฉันทนไม่ไหวแล้วนะ มีนาออกมาเดี๋ยวนี้ สุดท้ายก็ต้องออกมาจนได้ อะไรของเธอเนี่ยมีนาที่เธอทำเมื่อกี้มันแย่มากเลยนะ เธอจะตะโกนเรียกฉันออกมาทำไมเนี่ยเขาอุตส่าห์เชื่อเรื่องของเธอแล้วแท้ๆเธอคือคนที่ทำให้ฉันต้องแบกรับมือกับหมอนั่นแทนนะให้ตายเถอะเธอเห็นสีหน้าของมายองกิวตอนที่พวกเราวิ่งฝ่าเขาออกมาไหม แล้วเธอได้ยินคำที่เขาใช้เรียกฉันหรือเปล่าฮะฉันไม่อยากจะว่าเธอหรอกนะแต่เธอชอบทำตัวแบบนี้ตลอดเลยไม่เคยจะรักษาสัญญา เฮ้เธอหมายความว่ายังไงนะ ฉันหมายความว่าเธอควรจะเลิกทำตัวขี้ขลาดได้แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เธอทิ้งให้ฉันตกที่นั่งลำบากอยู่คนเดียวน่ะ พอกันทีในเมื่อมันเป็นปัญหาของเธอเธอก็ไปจัดการด้วยตัวเองแล้วกัน ชี้ โอ้โห งอนแล้ว ให้ตายสิ ทำตัวโอเวอร์ไปได้ เธอมีปัญหาอะไรกันแน่นะ สายแล้วสิ ฉันควรจะรีบไปเข้าห้องเรียนครับอาจารย์ทรงนะ โอ้โห อาจารย์ทรงอีกแล้วเหรอ คือภาคนี้ผมก็ต้องเจออาจารย์ทรงอีกแล้วใช่ไหม โอ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว ไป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  อาจารย์ทรงสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าอาจารย์มีอยู่ดีหรือเปล่า ผมคิดถึงอาจารย์มากเลยเอาห้องล็อก นี่ห้องนี้ สวัสดีครับอาจารย์ทรง แล้วนั่นผู้ชายคนนั้นคือใครนะ่ะทั้งรอเราเสียจริงๆ
어, 미나 야, 수업 시작해야 하는데.
ไม่ทราบ อ้าวมีนา วันนี้เธอมาสายนะ ทุกอย่างโอเคไหม หนูสบายดีค่ะ แค่รู้สึกเครียดเรื่องการสอบที่ผ่านมานิดหน่อย อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวอาจารย์จะแจกผลสอบวันนี้แหละ อันที่จริงอาจารย์อยากจะคุยกับเธอตอนหลังเลิกเรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แล้วก็อาจารย์อยากจะถามเธอเรื่องยองโฮน่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง เธอได้ไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลบ้างหรือเปล่า อาจารย์เป็นห่วงเขาน่ะ หนูไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลทุกวันเลยค่ะ คุณหมอยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ อย่าเศร้าไปเลย อาจารย์เชื่อว่าอายองโฮจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณจะโหดร้ายกับเธอมากสินะ หนูรู้ว่าเขาจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ มันใช่ค่ะ มันไม่ง่ายเลย โอเค เอานี้ดีกว่า หนูรู้ว่าเขาจะต้องฟื้นขึ้นมา ยองโฮเป็นคนเข้มแข็ง หนูรู้ว่าเขามันจะไม่เป็นอะไร หนูไม่รู้ว่าเขาจะฟื้นขึ้นมาเมื่อไหร่ แต่หนูเชื่อว่าเขาจะต้องฟื้นขึ้นมาแน่ เขาต้องฟื้นขึ้นมา ฟังนะ ถ้าเธอต้องการใครสักคนคอยอยู่เคียงข้าง อาจารย์อยู่ตรงนี้นะ เข้าใจไหม เธอไม่จำเป็นจะต้องแบกรับเรื่องนี้อยู่คนเดียวนะ แต่ขอเป็นแบบร่างคนปกตินะ ไม่เอาร่างผีที่มันมาไล่สับเรา <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ท่านมีความหมายกับหนูมากๆ ไม่เป็นไรจ้ะ เอาไว้คุยกันเรื่องนี้ทีหลังนะ อาจารย์มีเรื่องที่จะต้องประกาศ โอเค แล้วคุณนี้เป็นใครครับ คุณสุดหล่อ Hello What your name สวัสดีครับ คุณชื่ออะไร อามีนาปาร์ค หนูชื่อพักมีนาค่ะ Nice to meet you มีนา ยินดีที่ได้รู้จักครับ โอเค คนต่างชาติ เป็นครูต่างชาตินี่เองอะฉันพนันได้เลยว่า skill ภาษาอังกฤษของพวกเราจะต้องดีขึ้นมากแน่ๆ เพราะตอนนี้เรามีอาจารย์ที่เป็นเจ้าของภาษามาสอนแล้ว โอเค จริงเปล่า ฉันลงภาคฤดูร้อนเพื่อจะพัฒนาเกรดตัวเองให้ดีขึ้น ก็ได้ดีจริงๆนั่นแหละ ได้ดีจริงๆ ได้ดี คือ นี่ที่นั่งเรา คนนี้ว่าไง วันนี้ฉันจะไปดูพระจันทร์สีเลือด วันนี้เธอจะไปดูพระจันทร์สีเลือดหรือเปล่า ฉันได้ยินว่ามันหาดูยากนะ แล้วเนี่ยว่าไง เรียนภาษาอังกฤษกันไปทำไม ในเมื่อฉันกินนอนเกิดตายอยู่ในประเทศนี้ก็ได้ ภาษาอังกฤษมันไม่ยากหรือเปล่า จริงๆก็ไม่ยากแหละ มั้ง
자, 모두 조용.
เงียบๆกันได้แล้วทุกคน เราจะเปลี่ยนไปใช้ภาษาอังกฤษกันแล้วนะ How are you all doing today? ทุกคนเป็นยังไงเป็นบ้างจ๊ะวันนี้ I'm fine, thank you, and you?
I'm doing well today, class. I want to introduce you to the newest member of Selhwa High. He's been helping everyone improve English this summer. เขาจะมาช่วยพัฒนาภาษาอังกฤษของทุกคนในช่วงซัมเมอร์นี้ โหสำเนียงโคตรเป๊ะผมนี่ครูแบบเต็มร้อยเลยอังกฤษเนี่ย เรื่องความห่วยด้านสำเนียง <laughs> Hello class, my name is Chance. I am very excited to meet all of you. โอเค ผมชื่อแชน โอเค I'm sorry I can't stay today, but I'm happy I said it well. I said hi. We are talking more tomorrow. โอเค ต้องขอโทษด้วยนะครับที่วันนี้ผมอยู่ต่อด้วยไม่ได้ แต่ผมก็ดีใจนะที่อย่างน้อยผมก็ได้มาทักทายทุกคน ไว้พรุ่งนี้พวกเราค่อยมาทำความรู้จักกันต่อนะครับ See you later ชานไว้เจอกันนะชาน โอเค มาแนะนำตัวแล้วก็จากไป I'm sure you all been waiting to see your exams. I'm hand them out at the end of class. We'll be finished up a little early. โอเค อาจารย์จะปล่อยพวกเธอก่อนเวลา I want you all to see the super blood moon tonight. It's a lack of อะไรนะ oculent, but for now, please open your books to page 84 84 โอเค 4 ทุ่มหมดคาบเรียนวิชาอาจารย์ทรง การเรียนกลางคืนนี่ผมไม่ค่อยชอบเลย
아, 비꼴이라니.
<laughs> ให้ตายเถอะ มันไม่ค่อยดีหมายถึงว่ามันกลับดึกอะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันได้ B บวก เกิดว่าอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย โห ได้ B บวกถือว่าเก่งแล้วนะ
송 선생님이 걱정하실 만하네.
มันคงจะแย่มากอาจารย์ส่งถึงได้นัดฉันคุยหลังเลิกเรียน
일단 집에 가야겠다.
กลับถึงบ้านแล้วฉันคงจะสบายใจขึ้นแหละ จะก็ได้กลับถึงบ้านจริงโอ้
벌써 다 간 건가?
ดูเหมือนว่าฉันจะออกมาจากโรงเรียนเป็นคนสุดท้ายนะ
어?
เออ
저건
นั่นมัน
세호잖아.
เซโฮนี่
저기서 뭘 하고
ทำไมเขายังไม่กลับบ้านอีก ไม่ครับ
저긴 창고인데?
นั่นห้องเก็บของเก่านี่ ฉันนึกว่าทางโรงเรียนล็อกประตูไว้ซะอีก
잠겨있지 않나?
ถ้าใครดูภาคที่แล้วน่าจะรู้กันอยู่ <laughs> คือ
뭐 하길래 있는 거지?
มันไม่ใช่เซ โฮคนเดิม ฉันสงสัยจังว่าข้างในนั้นมีอะไร และเป็นคนที่สงสัยซะด้วยสิครับคุณเธอ คนที่สงสัยนะจะมีเรื่องเสมอ บอกเลยว่า คืนนี้ไม่ได้กลับดีๆแน่ โอ้ my god อย่างมืด ฉันว่าฉันเห็นเขาเข้ามาข้างในห้องนี้นะ เซโฮ เข้าไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ my god มีไฟฉายไหมเนี่ย ห้องนี้ห้องตันด้วยทีครับคุณเธอ ตรงนี้มองเห็นพระจันทร์สีเลือดด้วยมันดูสวยแปลกๆแฮะ แล้วมีอะไรอีกอะ อันนี้คืออะไร นี่ แท่นบูชาแปลกๆถูกวางไว้บนโต๊ะ มีรูปภาพวางอยู่ตรงนี้ด้วยนี่มันผู้หญิงคนเดียวกันกับในจี้ห้อยคอของยองโฮนี่แล้วนี่มันเขียนว่าอะไรน่ะ ในราตรีนี้จันทราโลหิตจักสาดแสงเป็นครั้งที่4และเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อพิธีบูชายัญเริ่มต้นขึ้นทวาราแห่งความมืด จักเปิดออกและต้อนรับซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายสู่ผืนแผ่นดินนี้ เมื่อยามนั้นมาถึงวิญญาณที่ถูกกักขังของข้าจะเป็นอิสระจากเธอผู้นั้น ฉัน รู้สึกไม่ค่อยดีเลย นั่นน่ะสิรู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันผมตอนนี้ <laughs> อ้าวสลบไปแล้ว มันได้ผลจริงๆด้วย แถมเธอยังเอาเครื่องรางนั่นติดตัวมาด้วยทุกอย่างเป็นไปตามแผน ใครอะ ยายโง่อย่างเธอนี่มันหลอกง่ายจริงๆมีใครบางคนกำลังเข้ามา พวกมันมาอีกแล้วเหรอเวนเอ้ยเวนเอ้ยเวนเอ้ยเมื่อไหร่พวกมันจะเลิกจุ้นจ้านกับฉันสักทีเนี่ย ใครอะ แล้วอีกคนหนึ่งก็ใครอะ อ๋อ เจ้าเด็กนั่นหนีไปได้อีกแล้วเขาบอกไวกว่าที่เราคิดแต่เขาทำเจ้านี่หล่นเอาไว้ บุคคลปริศนา นั่นไม่ใช่เครื่องรางที่เรากำลังตามหานั่นมันก็แค่ไฟแช็กไร้ค่าอันหนึ่ง ลูกรู้จักเด็กสาวคนนี้หรือเปล่า ผมเคยเจอเธอมาก่อนเธอเป็นเด็กนักเรียนในชั้นเรียนของคุณทรง เฮ้ยคนนี้หน้าคุ้นๆหน้าเราน่ะ เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ป่ะว่าแต่เธอเข้ามาในเดอะโคม่าได้ยังไงน่ะ เธอจะเข้ามายังไงก็ไม่ใช่ธุระของเราอย่าลืมสิคืนนี้พวกเรามีเรื่องสำคัญต้องทำนะ ต่อให้โชคเข้าข้างแม่นกน้อยนี่เธอจะรอดไปได้สักกี่ชั่วโมงกันเชียว อายองเบอยู่ไหนน่ะตั้งแต่พวกเรามาที่นี่ฉันก็ไม่เห็นเขาเลย เขามีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำน่ะไปจับเจ้าเด็กน่ารำคาญนั่นสักก่อนที่เขาจะสร้างปัญหาให้กับพวกเรามากกว่านี้ ฉันจะไปตามหากฤษประจัน ส่วนคนอื่นก็น่าจะรู้คำสั่งของพวกท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วนี่จำเอาไว้นะมิติของพวกเราทับซ้อนกันเฉพาะคืนนี้เท่านั้นเวลามีจำกัดเพราะฉะนั้นจะทำพลาดกันไม่ได้เด็ดขาด อยู่ที่นี่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ไปกันเถอะ โอ้โหแล้วทิ้งเราไว้แบบไม่พาเราไปไหนด้วยนะตื่นมาก็อยู่กับห้องโอ้โห เกิดอะไรขึ้น นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยโอ้พระเจ้า ฉันสลบไปเหรอฉันมองไม่เห็นอะไรเลย นี่อะไรนะ คุณได้รับไฟแช็กประหลาด โอ้โหไฟแช็ก จะบอกนะว่าเอามาแทนไฟฉายที่ใช้เมื่อภาคที่แล้วอ่ะ <laughs> แล้วมันก็ แต่ระวังศัตรูจะมองเห็น สถานที่ที่มีปกรณัมแห่งความทรงจำจุดซ่อนตัวและจุดที่สามารถค้นหาของเป็นสถานที่ที่สำคัญที่ทุกคนจะจำเอาไว้ อ๋อแบบที่เก็บที่ล็อก โอ้โห เข้ามาก็เดือดเลยเหรอ มีหนังสือถูกเปิดเอาวางไว้อยู่บนโต๊ะชื่อของผู้คนมากมายถูกเขียนไว้อย่างเร่งรีบบนหน้ากระดาษ จงระมัดระวังตัวและอย่าสูญเสียความเป็นตัวเองในยามที่อยู่ในเดอะโคม่า จงบันทึกชื่อของตัวเองไว้ในปกรณัมแห่งความทรงจำและจดจำไว้ว่าตัวเองเป็นใคร YS ใครอะ ชื่อของฉันเหรอ ชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเดอะโคม่าการลืมชื่อของตัวเองจะส่งผลให้มีนาเสียสติและต้องเผชิญหน้ากับฝันร้ายของเธอใหม่อีกครั้ง ใช้ปกรณัมแห่งความทรงจำเพื่อบันทึกชื่อของมีนาเอาไว้คุณสามารถเริ่มเล่นเกมใหม่จากสถานที่ที่คุณรู้บันทึกชื่อเอาไว้ได้ อ๋อมันคือ save นี่เองโอเค งั้น save ไว้ตรงนี้ก่อน งั้นผมขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนละกันใครชอบก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกัน part 2ไว้เจอกันครับ